ก็การสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวผมแนทปอนช่องและแมนซิ่งนะครับผมวันนี้นะครับมาแจกรถนะครับ KR นะครับเป็นเรื่องของน้องฟิล์มนะครับเพจ NX 155 นะครับผมฝากกดไลค์กดถูกใจด้วยนะครับเพจ NX นะครับใครจะทำรถทำอะไรก็ติดต่อไปได้นะครับหรือจะฝากแจกรถที่ผมแบบที่ผมไม่ได้อ่านอะไรเงี้ยก็ไปสามารถไปฝากน้องฟิล์มได้นะครับแล้วบอกน้องฟิล์มไม่ฝากแอดปอนเดี๋ยวน้องฟิล์มจะส่งมาผมอีกทีนะครับผม นี่มาดูกันดีกว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะครับคันนี้เป็น KR นะครับเปลี่ยนสีจากคันเก่ามานะครับผมที่เป็นของอาจารย์เจนนะครับน้องฟิล์มบอกน้องฟิล์มเอาไปทำใหม่นะครับผม มาดูกันดีกว่าของแต่งมีอะไรบ้างนะครับ swing arm นะครับผมก็เป็น swing arm ทองนะครับผม ของ KR นะครับผม ปั๊มหลังเป็นจาน disc นะครับผมแล้วก็มีปั๊ม Brembo นะครับท่อ SJR นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันท่ออะไรนะครับเป็นไทเทเนียมทั้งใบนะครับผมไล่ด้วยน็อตทองนะครับข้างๆครับแล้วก็มีเบรกหลังนะครับของ Brembo นะครับติดอยู่นี่นะครับผม เป็นปั๊มนะครับผมข้างนี้เป็นเกียร์โยงนะครับผมอ้าวรถหายแก้วเวทกรรมเดี๋ยวไปคันนี้ก่อนดีกว่า เป็นเบรกหลังนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผม เท่ใช่ไหมล่ะแล้วก็เบาะก็เป็นเบาะเอกนาทองนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคันนี้นะชุดหน้า ก็จัดเป็นชุด Brembo ชุดใหญ่นะครับผมจานเป็นจาน Brembo เหมือนกันนะครับ ไปเราไปลองรถกันเลยดีกว่าวันนี้ก็อยู่กันหลายคนนะครับผมวันนี้น่าจะมาครบเลยนะขาดตากล้องไปคนเดียวครับผม น่าอยู่กันครบเลยเพื่อนๆผมนะครับ เวรกรรมแย่งรถกูไอเนี่ยไอ้สัส
ใจเย็นใจเย็นเซนัส
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไปไปไป อยู่กันครบทุกคนนะครับยกเว้นตากล้องนะ วันนี้ก็อยู่ที่อู่หมื่นเม็ดที่เดิมนะครับเอ้ยปอนรถบัสกับเพื่อน ไป
อะไรอะไรอู่หมื่นเมตร
อู่ที่เอ้ยอู่เทพนครนะครับอู่เทพนคร
หมื่นเมตรเหรอ
เอ้ยอู่เพชรเกษมโอ้ไปใหญ่แล้วมานครบยังจะได้ออกไปพร้อมกัน
เพชรเกษม
ครบละครบละ
ไป นี่แรงอ่ะ ภาพไปบอกเลย
ใครใครไปนอนกองกับพื้นวะ
ดูรถในนัดแรงเกินเอาลูกเดิมนี่หว่ากูเวรกรรมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เออไปเลยไปเลยไม่ต้องรอตรงไปเลยไปเที่ยวเซเว่นก่อนไปเที่ยวเซเว่นก่อน
โอ้ เอา
นี่เดี๋ยวระบบบ้านมาใครอยากได้บ้านแถวนี้ติดต่อได้นะครับราคาพิเศษนะครับผม
แพงครับพี่น้อง
ใช้เงิน M ในเกมซื้อได้นะครับผม แต่บ้านแถวนี้น่าจะขายเป็น point นะครับขายเป็น wallet นะครับผม แต่บ้านข้างนอกน่าจะขายเป็นพวกเงินนะครับ บ้านหลังละแสนสองแสนนะครับผมไม่แพงเยอะ แบบคนธรรมดาก็หาอยู่ได้ครับผมบ้านอ่ะเดี๋ยวได้เก็บพวกอาวุธเก็บเงินได้นะครับผมมา แรงแรงว่ะรถแรงว่ะมา 3 2 1ไป เดี๋ยวเลี้ยวทางนู้นนะเดี๋ยวทางออกไปทางหลังนะ รถไอ้ตูนแรงอ่ะ เบรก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  ไป แต่รอเลยนับแล้วออกนะ มา นับออกนะนับออกนะ KR มันต้องเล่นไหลออกเลยป่ะพร้อมนะ3 2 1ไป โอ้ยจูเนียร์แม่งจี๊ดจ๊าดว่ะ ไอตูนก็จี๊ดจ๊าดว่ะโอ้โหท่าหมอบโคตรเท่ทุกคนท่าหมอบตรงรุ่นมันเลยเนี่ย
เอาโหตังค์สุดกว่าแปะ
เบรกเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนเกือบแล้ว มา นี่เป็นไงรถผมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไป เบิ้ลใส่ก่อนเบิ้ล 3 2 1ไป มาดิ โอ้ยอยากได้แบบเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอ่ะแล้วถ่ายรูปแบบแน่เท่ เอาไป เป็นกลุ่มนะ อยากถ่ายรูปตอนหมอบอ่ะตอนช่วงหมอบอ่ะอยากได้แบบให้มันได้ 2-3 คันอ่ะมา กลับมาใกล้กัน ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก ตูนอย่ามาบังทางนี้ไปทางนู้น ขึ้นมาขึ้นมา กดหมอบดิ ได้รูปแล้วได้รูปแล้วสวยด้วย3 2 1ไป โคตรสวยโอ้สวยจริง โอ้ยกดผิด
ไฟลึกว่ะไฟลึกว่ะ
มา ชิวๆนะครับแพ้แล้วรอบเนี้ยเดี๋ยวใหม่เอาใหม่รอบนี้เอาจริงแล้ว เดี๋ยวต้อง burn หน่อยนะครับทุกคนเหมือนล้อมันจะไม่ติดพื้นต้องให้มันเหนียวเหนียวหน่อย เฮ้ย มาต้องให้พื้นมันเหนียวเหนียวหน่อย มา burn ก่อน burn ก่อน บอล
เบิร์นนะเบิร์นเบิร์น
โอ้โห burn
เบิร์น
ไอ้เหี้ย
เบิร์นเบิร์น
ไอ้นั่นเขาเรียกเลียไอ้สัตว์ไม่ได้ burn
เออเบิร์นกับเบิร์นเขาเรียกว่าเบิร์นพี่เขาเรียกว่าเบิร์น
เบิร์นเบบี้เบิร์น
หมุนล้อรถให้มีควันนี่กูเรียกใหม่แล้ว
ขอตังค์ทำลูกหน่อย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าไอ้เหี้ยอะไรแบบเล่นมุกนี่เอง คิดไม่ถึงจริงมุกมึง
โอ้
มา 3 2 1ไป โหแรงไอ้สัตว์มาดิ ต้องตัดไปลง TikTok แล้วช่วงเนี้ย
ขอดูดหน่อยขอดูดหน่อย ขอดูหน่อยที่ทำไมมันแรงกันจังวะ
ลูก80
โธ่
เออ
เฮ้ยไอ้นี่แม่งแรงว่ะ
โดนแน่ <laughs> ชนเสา
เอา
หลุดรถ
<laughs> ล่วง
แดกปลายว่ะแดกปลายว่ะมาปลายว่ะมาปลายว่ะ
โอ้
มาปลายว่ะมาปลายว่ะ
320 เนี่ยกู 303แล้วเนี่ย
มาปลายว่ะมาปลายว่ะมาปลายว่ะใหญ่พี่ปอว่ะ
โอ้แล้วไอ้เนี่ยแม่งมาไปจริงว่ะไอ้เหี้ย
มาปลายว่ะไปลึกว่ะไปลึกว่ะไปลึกว่ะ
โอ้ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้อง เอาไปปะ
เนี่ยขอตังค์ทำลูกหน่อยดิเฮีย
ยกว่ะหนุกแล้วหนุกแล้ว
อะไรนะพี่อะไรนะอะไรนะ
ขอตังค์ทำลูกหน่อยดิ
โอ้พี่3,000เลยพี่ติดตัว
ขอ1,000 หนึ่ง
โอ้โห อยากซื้อลูก80จังเลยอะครับ
มามามา
อ้าว เฮียโดนหลอก
ตะเบิร์พี่เนี่ยตะเบิร์แล้วตะเบิร์กันแล้ว
มามา3 2 1ไป เฮ้ย โอ้ยสวยว่ะ ไอ้นี่ไอ้เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยไปลึกเอาอีกแล้ว โอ้ยเก่งแม่งแรงว่ะรถมึงก็ได้ต้นไอ้เหี้ยแต่ปลายเสียไอ้เก่ง
รอดูรอดู
เออกูรอดูไอ้เหี้ย300กว่าเนี่ยกูวิ่งอยู่
อืม
มาดิมาดิ
มาดิครับ
เก่ง
โหไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เก่ง
ไหนอะ
โอ้พี่นัทพี่นัทพี่นัทจะมาแซงคนหมอบค้างไม่ได้นะพี่ โอ้ยจูนโคตรโกงไอ้สัส
โอ้หายเป็นทุ่งอะครับ
โอ้ยไอ้เก่งกูขอวัด1-1กับมึงได้ป่ะไอ้เหี้ยมันวะ
โอ้ตายเลยอะคอหัก
มาดิมาดิไอ้เก่ง
ของ
คอหัก
1-1กับกูเปล่า
มาดิมาดิ
มาดิ
เพชรเกษมเหรอ
ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับพอดีว่ามันเกิดปัญหากับไดผมนะครับพอดีว่าตอนอัดอยู่ครับตอนที่แข่งอันนั้นเก่งไดมันเต็มและคลิปมันตัดนะครับผมก็เลยขอตัดช่วงนี้ลงเลยนะครับผมเพราะว่าผมขี้เกียจอัดใหม่แล้วครับเพราะว่ามันนานมากที่ผมอัดไว้อ่ะโอ้โหผมเสียดายมากเลยทุกคนไอ้เหี้ย บ๊ายบายครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมขอบคุณ